ป่าช้าแตก ในค่ำคืนที่เงียบสงัด ทุกๆบ้านต่างดับฟืน ดับตะเกียง และเข้านอนกันหมด แต่ตาหอมหมอผีประจำหมู่บ้าน กับไอ้เด่น ลูกศิษย์ก้นกุฏิของแก ยังไม่นอน ทั้งสองคนพากันเดินมุ่งหน้าไปทางป่าช้า ที่อยู่ท้ายวัด ไอเด่นถือจอบกับชะแลงอันใหญ่ เดินตามหลังหมอผีหอม ที่ถือตะเกียงน้ำมัน ที่แสงสุดแสนจะริบหรี่เพราะความเก่า เอาเดินเร็วๆเข้าไอเด่น เดี๋ยวชาวบ้านจะตื่นมาเห็นซะก่อน ตาหอมพูดโดยไม่หันมามองไอเด่นที่กำลังเดินคลำทางอยู่ข้างหลัง โอ้ย ตาก่อนเนาะ มันมืด แล้วตาหอมก็เอาตะเกียงไปคนเดียว แล้วยังไม่รอกันอีก ว่าวแล้วก็ไป ไอเด่นกล่าวด้วยน้ำเสียงประชดประชัน เมื่อตาหอมได้ยิน จึงหันมาแล้วยื่นตะเกียงไปข้างหน้าเพื่อส่องทางให้ไอเด่น อ้าว เห็นทางหรือยัง เห็นแล้วเห็นแล้ว อ้าวเห็นแล้วก็เดินเร็วๆ ตาหอมพูด และแล้วทั้งสองคนก็มาหยุดยืนอยู่หน้าหลุมศพของนางนวล เมียของทิดหมาย ที่ท้องได้สี่เดือนแล้วถูกงูกัดตาย เมื่อห้าวันก่อน หลังจากทำพิธีทางศาสนาเสร็จ ทิดหมายก็ให้สัปเหร่อนำร่างนางนวลมาฝังไว้ที่ในป่าช้าหลังวัด เอาไอ้เด่น จัดการขุดเลยเร็ว ตาหอมพูดพร้อมชี้มือบอกเป้าหมายกับไอ้เด่น ว่าแต่ตาหอมจะเอาอะไรหรอ ข้าจะเอาเด็กในท้องมันมาทำกุมารโว้ย เสียตรงอยากได้ แกสั่งมาตั้งนานแล้ว คราวนี้คงได้หลายตังค์ ต้องเรียกเยอะๆหน่อย เพราะเสียตรงแกรวย เอา เอ็งอย่ามัวถาม รีบขุดเร็วเข้า ตอนนี้ทั่วๆบริเวณมืดและเงียบสงัด ดูเหมือนเมฆฝนกำลังก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว ท้องฟ้าที่มีดวงดาวที่พราวแสง พลันถูกบดบังด้วยเมฆฝน ลมพัดกรรโชกอย่างแรง จนต้นตาลหกเจ็ดต้น ที่อยู่รอบๆป่าช้าไหวเอน ต้นโพที่อยู่ถัดเข้ามาหน่อย ก็ถูกลมสะบัดพัดใบเสียงดังสู้ซ่า มันทำให้ไอเด่นขนลุกชูชันไปทั้งตัว และซ้ำร้าย เสียงเห่าหอนอย่างโหยหวนของพวกหมาวัดก็ดังขึ้นอย่างเซ็งแซ่ ตะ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 หอม หมาหมาหมาหอน ไอ้เด่นกระโดดจากหลุมศพของนางนวลขึ้นมายืนขาสั่นอยู่หลังตาหอม หมอผีจอมโลภ มันไม่มีอะไรหรอก เอ็งอย่าขี้ขลาด มีข้าอยู่ด้วยทั้งคน เอ็งจะกลัวอะไร ไป ลงไปขุดต่อ เกือบจะถึงโลงแล้ว หมอผีจอมอาคมตวาดขึ้น ไอ้เด่นจึงจำใจเดินลงไปในหลุมที่ขุดลึกประมาณหกสิบเซนเห็นจะได้ แล้วเริ่มขุดต่อ เสียงหมายังคงเห่าหอนอย่างไม่ขาดระยะ และแล้ว จอบก็กระทบเข้ากับฝาโลงเสียงดังกึก เอา ถึงแล้วถึงแล้ว เอ็งค่อยๆขูดเอาดินออกสิ ตาหอมเอ่ย ตอนนี้บนฝาโลงของนางนวลมีเพียงเศษดินเล็กน้อยเท่านั้น ตาหอมก้าวลงไปในหลุม พร้อมกับใช้มือกวาดเอาเศษดินออกจนหมด แล้วหันมาสั่งไอ้เด่น เอ็งใช้ชะแลงงัดฝาโลงออกเลย แล้วตาหอม ไม่ทำพิธีสยบวิญญาณก่อนเหรอ โอ้ย ไอ้นี่ เอ็งขี้กลัวเกิน ไม่สมกับเป็นลูกศิษย์ข้าเลย ตาหอมบ่น พลางหยิบสายสิญจน์ออกมาจากย่าม แล้วว่าคาถา พร้อมใช้สายสิญจน์วนจนรอบโลง เอาทีนี้เอ็งจะเปิดโลงให้ข้าได้หรือยัง อย่างนี้ค่อยอุ่นใจหน่อย เดี๋ยวข้าเปิดให้ตาหอม ไอ้เด่นรับคำ พลางใช้ชะแลงงัดฝาโลงทั้งสี่ด้าน และเปิดออกอย่างไม่ยากเย็นนัก เมื่อฝาโลงเปิดออก กลิ่นเน่าเหม็นก็ฟุ้งกระจายไปทั่ว ไอ้เด่นถึงกับกระโดดออกมาจากหลุม และไปยืนอยู่เหนือลม ก่อนที่มันจะอาเจียนออกมาเสียก่อน ดูตาหอมจะไม่กลัวเกรงอะไรเลย แกเดินเข้าไปข้างโลงศพที่ตอนนี้มีร่างที่ห่อด้วยผ้าดิบสีขาวขุ่นนอนเหยียดยาวอยู่ ตรงกลางลำตัวป่องขึ้นมาพอสมควร เพราะตอนนี้ศพคงขึ้นอืดเต็มที่แล้ว ตาหอมแหวกผ้าดิบตรงช่วงท้องออก มันเผยให้เห็นส่วนท้องที่เขียวคล้ำและบวมเป่งออกมาอย่างเห็นได้ชัด หมอผีหยิบมีดเล่มยาวเกือบศอกออกมาจากย่าม พลางร่ายคาถาและจรดปลายมีดลงบนท้องนางนวลแล้วกรีดลงไปทันที น้ำสีเข้มๆและดูข้นเหนียวไหลเยิ้มออกมาจากท้องของศพนางนวล กลิ่นเหม็นที่เริ่มจางลง มันส่งกลิ่นรุนแรงขึ้นมาอีกครั้ง คราวนี้ไอ้เด่นถึงกับทนไม่ไหว ต้องหันหน้าออกมาอาเจียน และแสงรำไรของตะเกียงน้ำมันจากด้านหลัง มันทำให้เกิดเป็นเงาทาบไปบนหลุมศพที่อยู่ถัดไป ด้วยความกลัวจนไร้สติ มันทำให้ไอ้เด่นมองเห็นเป็นผีสางกำลังนั่งมองมันอยู่ ไอ้เด่นแหกปากร้องลั่น พร้อมกระโดดเข้าไปหาตาหอมทันที ด้วยเพราะไม่ทันได้ระวังตัว หมอผีถึงกับเซถลาไปข้างหน้า ได้สายสิญจน์ที่อยู่ในมือล่วงหล่นลงพื้น พร้อมกับกลิ้งหลุนๆออกไป แต่ยังดีที่แกจับขอบโลงไว้ได้ทัน ไม่อย่างนั้นคงหน้าขมำเข้าไปนอนกับศพนางนวลแล้ว อะไรของเอ็งวะไอ้เด่น พผีตาหอม มันนั่งมองข้าอยู่ตรงนั้น ไอ้เด่นหลับหูหลับตาพูด พร้อมกับชี้มือไปอย่างไม่รู้ทิศทาง เอ็งลืมตาก่อน มันมีผีมีสางที่ไหนวะ ตาหอมพูดด้วยน้ำเสียงโมโห ไอ้เด่นจึงค่อยๆลืมตาขึ้นมอง จริงอย่างหมอผีว่ามันมีแต่หลุมศพที่ตั้งอยู่เรียงราย ไอ้เด่นจึงถอยออกมาจากการกอดรัดตาหอม และแล้วเมื่อตาหอมหันกลับไปหาร่างนางนวลอีกครั้ง แกถึงกับผงะถอยหลัง เพราะตอนนี้ผีนางนวลลุกขึ้นยืนแล้วก้าวออกมาจากโลง ตาหอมมองได้สายสิญจน์ที่แกพันรอบโลงไว้ ปรากฏว่ามันหลุดไปแล้ว คงด้วยแรงกระแทกจากไอ้เด่น ผีนางนวลเดินตรงเข้ามาหาตาหอม พร้อมยื่นมือที่เน่าเฟะมาที่ลำคอ ตาหอมไม่รอช้า ใช้มีดหมอที่ยังอยู่ในมือ แทงสวนออกไป สวบ เสียงมีดทะลวงเข้าท้องผีตายท้องกลมจนมิดด้าม ผีนางนวลร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด ไอ้เด่นได้แต่ยืนมองตาค้างตัวแข็งทื่อ น้ำใสๆกลิ่นฉุนไหลย้อยลงมาตามขากางเกง ตาหอมชักมีดออกมาจากท้องนางนวล น้ำเหลืองไหลทะลักตามมีดออกมาด้วย แต่ทว่ามันไม่ได้มีแค่น้ำเหลืองเท่านั้น มันยังมีก้อนดำๆสองก้อนไหลตามออกมาด้วย ฮะ นางนวลมีลูกแฝด ตาหอมพึมพำในลำคอ หมอผีสายดำเหลือบตามองหาสายสิญจน์ที่พื้น เพื่อหาทางเข้าไปหยิบ แต่ช้าไป ก้อนสีดำสองก้อนพุ่งเข้าหาลำคอของแกอย่างดุร้าย และพร้อมใจกันอ้าปากเล็กๆ งับไปที่ลำคอ และเคลื่อนที่ไปรอบๆอย่างรวดเร็ว รอบแล้วรอบเล่า ไม่ว่าตาหอมจะใช้มือกวัดแกว่งเพื่อปัดก้อนสีดำให้ออกจากคอยังไง มันก็ไม่เป็นผล จนกระทั่งหลอดลมตาหอมขาดผึง เลือดไหลทะลักออกมาอย่างกับสายน้ำ ร่างตาหอมล้มตึง ขาดใจตายทันที มึงมันสมควรตายไอ้หมอผี นางนวลพูดออกมาอย่างโกรธแค้น ไอ้เด่นยังยืนตัวแข็งอ้าปากค้าง ก้าวขาไม่ออก ผีนางนวลเดินเข้าไปหามันอย่างช้าๆ ไอ้เด่นแหกปากก็ร้องลั่นป่าช้า อย่างกับคนเสียสติ แต่มันยังไม่ทันได้หุบปาก ก้อนสีดำสองก้อนก็พุ่งเข้าคอของมัน แล้วไหลผ่านลำไส้เข้าสู่กระเพาะอาหาร พร้อมเคลื่อนที่เข้าชนผนังท้องอย่างแรง จนท้องไอ้เด่นโยไปเยมา เหมือนพวกมันกำลังหาทางออก ไอ้เด่นลงไปนอนชักดิ้นชักงออยู่บนพื้นด้วยความเจ็บปวด เพียงครู่เดียว ก้อนสีดำก็พุ่งทะลุท้องออกมา โอ้ย ไอ้เด่นร้องขึ้นด้วยความทุกข์ทรมาน ผีนางนวลเดินเข้าหาร่างไอ้เด่น พร้อมเอื้อมมืออันเน่าเฟะ เข้าหาลำคอมัน แล้วบีบอย่างแรง ไอ้เด่นตาเหลือกถลน กรอบ เสียงกระดูกคอหักดังลั่นในความเงียบ ไม่มีเสียงร้องออกมาจากปากไอ้เด่นแม้แต่แอะเดียว และสายของวันต่อมา ข่าวการตายของหมอผีหอมกับไอเด่นก็แพร่สะพัดออกไป ด้วยสภาพหลุมศพที่โดนขุด ทุกคนก็พอจะคาดเดาได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วเรื่องผีนางนวลก็ถูกเล่าขานต่อมาเรื่อยๆ จนถึงทุกวันนี้ และนี่คือเรื่องทั้งหมดค่ะ ถ้าท่านชอบคลิปของเราช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ โชคดี ไม่ถูกผีหลอก